วันนี้เป็น เรียกได้ว่าเป็นบุญประเพณีทางภาคอีสานเราเนาะ วันนี้ก็พาแม่มาทำบุญนะคะ แล้วก็ถือโอกาสมาทำบุญด้วยเนาะ สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกันเช้าตรู่เลยจ้ะ ก็สักประมาณช่วงเดือน 9 เดือน 10 ก็จะมีการทำบุญ เขาเรียกว่าบุญข้าวประดับดิน แต่ละหมู่บ้านก็จะไม่เหมือนกัน แต่ก็จะทำบุญคล้ายๆกัน ก็คือเราจะอุทิศส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษของเราเนาะ ก็จะคล้ายๆกับวันศาสตร์จีนนะคะ หรือเรียกว่าวันศาสตร์ไทยเนาะ ก็ส่วนมากก็จะทำสักประมาณสิงหากันยาสักช่วงนี้นะคะ เราก็ถือโอกาสได้มาทำบุญกับแม่ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็นี่ <laughs> จริงๆจริงๆเราไม่ค่อยใส่อะไรแบบนี้นะทุกคน คือใส่เป็นเพื่อนแม่ว่าซ่านแม่เขาก็จะเต็มยศนิดนึง ส่วนเรานั้นก็จะไม่ค่อยเต็มหมายถึงชุดเหรอ ไม่หมายถึง <laughs> โอเค ไปกันเลย ตอนนี้ก็ เขากำลังเอากับข้าวที่รวมกันที่เขาเรียกว่าโรงครัวเนาะมาที่ศาลากันนะ ซึ่งเราก็อู้อยู่ตรงนี้เราก็ไม่ได้ช่วยใครเลยจ้ะโอ้ยเต็มไปเต็มศาลาแล้ว ไป
สังฆังนามามิ มายังพันเต ติสรเนนะสห ทางคังกัสมนาคตัง อุโปสถังยาจามา
ก็คือ เพิ่นกล่าวไว้ว่า รอบกำแพงเมือง ของพญาพิมพิสาร บ่จักเสียงฮ้องเสียงไห้โหยหวน หิวอยู่หิวกินว่าซั่น พญาพิมพิสารเพิ่นก็เลยไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าให้เฮ็ดบุญตัวนี้ล่ะ แจ้งว่าให้ทำบุญตัวนี้ แก่เปรตแก่ปิยชนที่ตายไปแล้วบ่ได้กินข้าวกินน้ำว่าซั่น ก็เลยเกิดตัวนี้ขึ้นเพราะว่ามีเหตุ เพิ่นก็เลยไปเป็นประเพณีมาจนฮอดแต่เฮาทุกคุมื้อนี้แหละ ว่าแต่บ้านเฮาฮ้องข้าวประดับดิน เดือนเก้าดับ แค่เดือน10เพ็ญก็เป็นบุญห่อข้าวสาก เดือน 11 เพ็ญแล้วก็ เป็น บุญออกพรรษา
และตอนนี้ก็ ทุกคนก็กำลังถวายเนาะใครมีน้ำมีปัจจัยหรือว่า มี สังฆทานก็จะถวายไปในตอน ขั้นตอนนี้เลยเนาะ นี่ เพิ่นก็ กำลัง ประเคนให้พระคุณเจ้าเนาะ เฮ็ดบุญหา พ่อหาแม่หาปู่ย่าตายายหรือว่า บรรพบุรุษเฮาเนาะที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วให้เพิ่นได้บุญเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศวัดบ้านเฮาเนาะก็เป็นบรรยากาศแบบ เรียบง่ายน่ะนะ กับข้าวหวานกับข้าวของคาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนในหมู่บ้านคนในชุมชนก็จะทำบุญให้บรรพบุรุษนั่นเองเนาะ บุญข้าวสากบ่มื้อนี้
เออ
เป็นบุญจั่งใดบุญข้าวสาก
เพิ่นตามน้าน้ำมาฮิ
เอ้า
ข้าวประดับประดิน
โอ
บุญข้าวสาก
้
เออ
บุญน้อยนะบุญข้าวประดับประดิน
เอ เฮ็ดบุญให้
ที่ล่วงลับไปแล
โอ้
วบุญข้าวสาก
้ จ้า
รอบนี้ล่ะ
เออ
ที่บ่ได้เล่ใบตองก็รอบนี้ล่ะ
เออ
โอ
เพราะว่าเพิ่นว่าข้างนอกเห็นบ่ข้าวประดับประดินจังสิว่าง
้ เออ
เออ
เห็นบ่
เออๆๆเออปู่ก็ว่าอยู่คือเราคือบ่ได้เฮ็ดกระทงหรือว่าคนละบุญ
เห็นบ่ข้างนอก ข้าวประดับประดินอันนี้กระทงละข้าวสาก
อ๋อ
พูดรอบหน้าพุ่น
ข้าวสากใหญ่
อ๋อ
ข้าวสากต้องเอามา
มื้อนี้คือข้าวประดับดิน
เออ
แม่น
รอบหน้าอันห่อข้าว
รอบหน้าข้าวสากก็คือห่อ
ข้าวสากคือ
แตก
ข้าวมา
กระทงกระทง
เออเป็นห่อนะห่อใบตองนะมา
อันนั้นบ่ อ๋
อื บ่ได้เฮ็ดอะน่าจะเฮ็ด
โอ้ปูนึกว่ามื้อนี้บุญข้าวสาก
บ่ได้เฮ็ด เราบ่เคยเฮ็ดเดะเพราะว่า
เราบ่เคยเฮ็ด
อันนี้ข้าวประดับดินเราต้องเอามาวางแต่
อ๋อ
โอ้เราบ่เคยเฮ็ดก็บ่ต้องเฮ็ด
ตี 4เดะ
อ๋อ
มาเราตื่นตี
เออ
4 มา
อ๋อๆเฮ็ดคือจั่งอันนั้นน่ะ
เออ อันนี้
เออ
อ๋อเพิ่นเฮ็ดกระทง
เราบ่เฮ็ด
อ๋อเพิ่นเคยเฮ็ด
วาง
เออ เพิ่นเคย
เด้นะ
อ๋ออันนี้คือข้าวประดับดิน
เฮ็ดเราบ่เคย
เออ
เดือนหน้าจะเป็นข้าวสาก
เออ แม่นข้าวสากคือกัน
โอ้ปูก็เข้าใจว่าอันเดียวกัน
เออ บ่
คนละ
อ๋อ
คนละอัน
โอเคๆ
ใส่ก็บ่ใส่ก็ได้